มาในช่วงแรงสักคิดวันนี้ค่ะต้องบอกว่าตอนนี้เนี่ยนะใครยังไม่ลงทะเบียนเลือกตั้งล่วงหน้าสามารถเลือกลงได้แล้วนะผ่านแอป
ครับ
Smart Vote อ่าแต่ว่ารายละเอียดอยู่เป็นผือติดตามได้ในช่วงของแรงสะคิดสะกิดข่าวค่ะ
Smart Vote สะกิดข่าวจ้า
แหลงสะคิด สะกิดข่าว
โหลดเลยอย่ารอช้าลงทะเบียนเลือกตั้งล่วงหน้านอกเขตและนอกราชอาณาจักรผ่านแอป Smart Vote ง่ายๆด้วยตัวเองจ้า สวัสดีจ้าโรจริงเรื่องเลือกตั้งซ่อซอกับน้องเศร้าในวันนี้ อีพามาแลกการลงทะเบียนเลือกตั้งล่วงหน้านอกเขตเลือกตั้งและก็นอกราชอาณาจักรผ่านแอปพลิเคชัน Smart Vote ได้ลอดเหยียบเสียชั่วโมงแล้วก็ไม่ต้องส่งเอกสารแล้วก็หลักฐานประกอบการลงทะเบียนจ้ามีขั้นตอนอะไรมั่งฟังให้ดีนะจ๊ะโดยการลงทะเบียนขอใช้สิทธิ์เลือกตั้งล่วงหน้าแบบนอกเขตเลือกตั้งในนาวิธีแรกเลยให้เลือกเมนูการเลือกตั้งซ่อซอแล้วก็กดวิธีการลงคะแนนก่อนวันเลือกตั้งหลังจากนั้นเนี่ยนะให้เลือกเมนูการลงทะเบียนใช้สิทธิ์นอกเขต โดปา ดอท จี โอ ดอท ที เอช แล้วก็เข้าสู่ระบบกรอกข้อมูลต่างๆให้ถูกต้องครบถ้วนไม่ว่าจะเป็นเลขบัตรประจำตัวประชาชนชื่อนามสกุลวันเดือนปีเกิดหมายเลขหลังบัตรประจำตัวประชาชนแล้วก็เลขรหัสประจำบ้านสิบเอ็ดหลักจากนั้นเนี่ยนะก็กดตรวจสอบข้อมูลให้เรียบร้อยพอตรวจสอบว่าข้อมูลชื่อนามสกุลและก็จังหวัดที่มีสิทธิ์เลือกตั้งแล้วให้กดปุ่มบันทึกข้อมูลแล้วก็กดยืนยันการลงทะเบียนจ้า หลังจากลงทะเบียนเสร็จแล้วให้พิมพ์หรือว่าบันทึกไฟล์เพื่อเก็บไว้เป็นหลักฐานประกอบการใช้สิทธิ์ออกเสียงลงคะแนนนอกเขตเลือกตั้งนะจ๊ะอันนี้สำคัญห้ามลืมเด็ดขาดจ้า ส่วนการลงทะเบียนขอใช้สิทธิ์เลือกตั้งล่วงหน้านอกราชอาณาจักรนะวิธีแรกก็ให้เลือกเมนูนอกราชอาณาจักรแล้วก็เลือกเมนูลงทะเบียนออนไลน์แล้วก็คลิกระบบลงทะเบียนขอใช้สิทธิ์เลือกตั้งนอกราชอาณาจักรจ้าพอเข้าสู่ระบบแล้วก็กรอกข้อมูลต่างๆให้ถูกต้องครบถ้วนก็ไม่ว่าจะเป็นเลขบัตรประจำตัวประชาชนเลขรหัสกำกับบัตรชื่อนามสกุลแล้วก็รวมถึงวันเดือนปีเกิดพอเข้าสู่หน้าลงทะเบียนขอใช้สิทธิ์เลือกตั้งนอกราชอาณาจักรเลยนะระบบก็จะแสดงข้อมูลของผู้ลงทะเบียนถึงการเราเนี่ยนะก็ระบุข้อมูลการลงทะเบียนขอใช้สิทธิ์เลือกตั้งนอกราชอาณาจักรให้เรียบร้อยแล้วก็กดที่ปุ่มตกลงระบบก็จะแสดงหน้าต่างยืนยันการบันทึกข้อมูลแล้วก็ให้กดใช้เพื่อยืนยันการบันทึกข้อมูลแล้วก็จะเข้าสู่หน้าพิมพ์เอกสารถ้าเฮาก็ไม่นั่นนะก็มีอีกปุ่มหนึ่งก็คือไม่เพื่อปิดหน้าต่างการยืนยันนั่นแหละจ้าแต่น้องสาวหน่อยว่ากดใช้เพื่อยืนยันการบันทึกข้อมูลไว้ดีว่านะจ๊ะส่วนคนมีสิทธิ์เลือกตั้งในนาสามารถศึกษารายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่ ดับเบิลยู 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 ดอท อี ซี ที ดอท จี โอ ดอท ที เอช หรือว่าอีสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่สายด่วนหนึ่งเซเซเซจ้าอย่าลืมนะจ๊ะแคบแคบไปลงทะเบียนเลือกตั้งล่วงหน้ากันจะสิ้นสุดวันที่เก้าเมษายนสองพันห้าร้อยหกสิบหกจ้าบ๊ายบาย